สาธุนะตามเต่าโอ้ยกันเจ้าฟ้า เพียงจุ ปล่อยเดือ อย่าถือสากันเจ้าเด้อนี่ ปล่อยเดือ เต่า สวัสดีค่ะพบกับเราช่องพังน้องมุก Family นะคะ นี่ก็ ร้อนๆนะพาน้องมุกมาอาบน้ำนะคะมาอาบน้ำก่อน นี่ก็ถึงวังทะลุนะอยู่ที่วังทะลุนะคะนะก็มาตั้งแต่ช่วงสายๆแล้วแหละ พาน้องมุกเขา มาเดินอ้อมมาเนี่ย พาน้องมุกเขาอาบน้ำนะเดี๋ยวให้เขาเดินอ้อมไปลงทางนู้นหาที่ลงอยู่ อาบน้ำก่อน มีสังเอิญไหมล่ะเธอน่ะ อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำบ่ายนะช่วงบ่ายอากาศร้อนนะคะแม่แม่ ไปอาบน้ำก่อนเลย อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อนลงน้ำก่อนร้อนร้อน ก็มาเดินไปลงทางนู้นล่ะ ค่ะศาลปู่ตากันเลยค่ะค่ะหนูขออาบน้ำก่อนเด้อนะอากาศมันร้อน นะอากาศร้อนค่ะ สวัสดีค่ะกันเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าหนูมาอาบน้ำเด้อนะอย่าถือสาหนูนะ เดี๋ยวอาบน้ำก่อนนะคะ นี่นะคะวังทะลุนะคะมีน้ำมูลเนี่ยนะคะน้ำมูล นาน หลายเดือนแล้วแหละนะไม่ได้มา มาอาบน้ำก่อนนะคะพอดี พาน้องมุกมา อ่าอยู่ นะข้างบนทางนู้นนะคะก็มากินหญ้านะมากินหญ้ากินอะไรเนาะนะมา มาเที่ยวป่านะคะแม่แม่นะมาเที่ยวป่าแล้วก็ นะได้มาอาบน้ำมูลด้วยนะคะ ก็จะปล่อยให้น้องเล่นน้ำนะคะให้เย็นสบายซะก่อนเพราะวันนี้ก็ อากาศร้อนนะคะนะร้อนร้อน แล้วสวยกำลังเดินมา ก็ทำทางลงให้ ลงเองเด้ออาบเองนะเปียก <laughs> ลงอาบน้ำอาบน้ำก่อน น้ำมันร้อน อาบน้ำนะร้อนนะคะแม่แม่ให้น้องลงเล่นน้ำก่อนนะคะ มีค่ะผลไม้ให้กับน้องมุกได้นะคะ เครื่องในอะไรเครื่องในอะไรบืนอะไร เตาแล้ว จริง จริงหาย จริงหายเลย จริงให้ได้มุก
ได้นะ